สุดอลังการงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีศรีสะเกษ โดรน หกร้อย ตัวร่วมแปรอักษรโชว์ภูมิปัญญาไทยภายใต้ความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองของเมืองศรีสะเกษ นายสุพิชัย ราชกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานโกปุระสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมการแสดงโดรนแปรอักษรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในงานเฉลิมฉลองสู่ขวัญบ้านบายศรีเมืองรุ่งเรือง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษ โดยไฮไลท์สำคัญของงานและเป็นครั้งแรกของจังหวัดศรีสะเกษคือการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวน หกร้อย ตัวแปรอักษรช่วงพลบค่ำยามเย็นในบรรยากาศลมหนาวเข้าสู่เทศกาลลอยกระทง โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ เพื่อแสดงออกถึงความตระหนักและความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์อันเจริญรุ่งเรืองของเมืองศรีสะเกษ โดยมีดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานเปิดงานการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนแปรอักษรซึ่งนับเป็นครั้งแรกของจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับคณะผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคีเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชนทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากเข้าร่วมชมและต่างเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อซึ่งการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนแปรอักษรในครั้งนี้ดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่าเป็นความร่วมมือของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับในการพัฒนานำปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาร่วมสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคเพื่อโชว์ความสามารถจากฝีมือและการออกแบบภายใต้การผสมผสานภูมิปัญญาไทยในการออกแบบแปรอักษรโดยเฉพาะส่งเสริมการท่องเที่ยวในงานเฉลิมฉลองสู่ขวัญบ้านบายศรีเมืองรุ่งเรือง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษ จึงคาดหวังว่าจะสร้างความตื่นตาตื่นใจจากฝีมือคนไทยในการสร้างโอกาสส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกันที่สำคัญภาคีเครือข่ายภาครัฐท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนต่างให้โอกาสและสนับสนุนให้นักวิจัยและนักออกแบบไทยได้โชว์ความสามารถให้คนไทยได้ประจักษ์และยอมรับว่าไม่เป็นสองรองใครในเวทีนานาชาติ วัชรพงษ์ อินทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน